วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกหนึ่งค่ะ คิดว่าทุกคนก็คงจะเคยมีนะคะ กันมาตั้งแต่เกิดเราคงจะเคยน้อยเนื้อต่ำใจกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญ คุณลองสังเกตคำสิคะ คำไทยนี่เป็นคำที่สื่อสารได้อย่างงดงามมากเลยนะคะ น้อยเนื้อต่ำใจแปลว่าอะไร คุณมีความรู้สึกที่เป็นไงคะ น้อยแล้วก็ต่ำนะคะ กว่าคนอื่น กว่า สิ่งที่คุณแบบจริงๆเนี่ยคุณเป็นใช่ไหมคะ เพราะการน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยมันจะเกิดจากการกระทำหรือคำพูดใช่ไหมคะของคนอื่นที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกแบบนั้น แต่ คนอื่นหรือการกระทำสิ่งอื่นหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้นน่ะมันมาเป็นเพียงแค่กระจกสะท้อนบาดแผลภายในใจของคุณ กระจกสะท้อนความรู้สึกภายในใจของคุณแค่นั้นเอง เมื่อคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยค่ะ ขอให้คุณรู้สึก ขอให้คุณรู้ตัวเลยว่า เออ มันมีบางอย่างภายในฉันที่ไม่ถูกต้องละ เพราะคำว่าน้อยเนื้อต่ำใจแปลว่าอะไรคะ คุณน้อย คุณรู้สึกคุณน้อย คุณรู้สึกคุณต่ำใช่ไหมคะ กว่าคนอื่น คืออะไรคะ คือคุณไม่รู้จักรักตัวเอง คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์เพียงพอ เพราะว่าไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรมา จะถูกจะผิดก็แล้วแต่ ถ้าผิด ถ้าเราผิดเราก็ยอมรับไปตามผิด เราจะไม่เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจสำหรับคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ เขาจะพิจารณาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะแก้ไขไปตามเหตุ แต่เพราะว่าเราไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เรา ณ ขณะนั้นเรามีความผิดปกติบางอย่าง หรือเราไม่รักตัวเองเพียงพอใช่ไหมคะ พอเขาพูดมาปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าเรานี่ถูกเป็นไงคะ กดให้ต่ำลง น้อยกว่าเขาเลย น้อยกว่าคนอื่นเลย น้อยกว่าความที่จริงๆคุณเป็นนั่นแหละค่ะ ทุกๆคนมีคุณค่าในตัวเอง ทุกๆคนรักตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยมสมบูรณ์นะคะ ทุกๆคนสามารถมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ได้ด้วยตัวคุณเอง แต่คุณต้องรู้จักปฏิบัติค่ะ โดยเฉพาะการฝึกมีสตินะคะ ฝึกมีสติ ฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองนะคะ พอคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วเนี่ย อย่างที่ธัญญาบอกว่า มีความบางอย่างละที่ไม่ถูกต้องภายในตัวเรา อย่าลืมนะคะ เหตุการณ์ผู้คนเพียงแค่เป็นเพียงแค่กระจกมาสะท้อนให้กับเราเห็นค่ะว่ามีบางอย่างภายในของเราที่ไม่โอเคนะคะ เราต้องรู้จัก พอเราน้อยเนื้อต่ำใจไหมคะ รู้จักกลับมารักตัวเอง สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ให้กับตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองที่ธัญญาบอกทุกคนมาจนถึงวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะค่ะ คุณผ่านอุปสรรคนานามาแล้วนะคะ ในชีวิตของคุณ คุณต้องรู้จักชื่นชมตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองให้เป็นนะคะ รักตัวเองให้ได้ รักตัวเองในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน คุณก็สามารถรักตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยม บางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังทำไม่ถูกต้อง คุณก็เพียงแค่แก้ไขมัน ทำมันใหม่นะคะ ลงมือทำปฏิบัติ แก้ไขนะคะ จากวันนี้เป็นต้นไป เพราะอดีตมันผ่านไปแล้ว ความมั่นคงทางอารมณ์ จะทำให้คุณความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะคะ คนอื่นเนี่ยอย่างที่บอกเขามาเป็นแค่กระจกสะท้อนเราต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำนะคะ ว่าทำให้เขาเขามาทำให้เราเนี่ยเห็นนะคะ ความเอ่อไม่ถูกต้องในภายในใจเราบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องภายในใจเรานะคะ เราก็แค่มาลงมือแก้ไขมันนะคะ รักตัวเองให้มากๆ รักตัวเองให้ถูกต้อง ย่าพูดเอาไว้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ว่ารักตัวเองทำยังไงบ้าง ลองไปฟังนะคะ